อ้าวมาเด้อค่ะไม่กินนึ่งปลาตะเพียนตัวบักใหญ่ค่ะมาเด้อนี่ ปลามาจาก แม่น้ำลำปาวล่ะค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์เอามานึ่งแล้วค่ะนี่สุกแล้วนี่ โอ้มาเด้อค่ะ สุกแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะมาทานด้วยกันนะคะเนี่ยสุกแล้วเนี่ยไข่เต็มท้องเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ ไข่เต็มท้องเนี่ย ไข่เต็มท้องนะคะ ดูสิคะนี่ว้าว ไข่เต็มท้องจ้า นี่ปลาตะเพียนหนึ่งปลาตะเพียน มาเด้อพี่น้องมากินนำกันจ้า แซ่บแซ่บค่ะเนี่ย โอ้โหดู หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยค่ะใส่ตู้เย็นแล้วก็เอามานึ่งมันจะเข้า เนื้อปลาแล้วมันจะอร่อยนะคะ นี่ค่ะ เด้อจ้าไข่เต็มท้องทั้งสองตัวด้วยค่ะ ตัวนี้ก็เต็มท้องนะคะ แต่ตัวนี้จะตัวเล็กกว่าแต่ว่ามันก็มีไข่อยู่ นะคะ แต่ตัวใหญ่นี่ไข่เต็มท้องเลยค่ะมาเด้อพี่น้องมากินนำกัน นึ่งปลาตะเพียนจ้าปลาตะเพียนจาก แม่น้ำลำปาวเขื่อนลำปาวอร่อยนะคะ อู้ไข่เต็มท้องไข่โพดไข่ฟูโอ้โห โอ้ค่ะ อืม ดูสิคะมามามาทานด้วยกันนะคะ นึ่งปลาตะเพียนตัวใหญ่นะคะ ไข่เต็มท้องค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันจ้า แซ่บหลาย มาเด้อจ้ามาเด้อ แซ่บโพดโพเด้อนี่เฮ็ดแจ่วบักพริกดิบแล้วก็โอ้ยใส่บักกอก แซ่บคักๆแซ่บโพดแซ่บโพ